สวัสดีครับ Kenny Thai Cook and Travel มาเจอกับเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้มาในเมนูแซ่บๆนะครับ คั่วกลิ้งไก่ ไข่เจียวนะครับ เผ็ดๆร้อนๆ ไปติดตามรับชมขั้นตอนและวัตถุดิบส่วนผสมง่ายๆกันเลยนะครับ ครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ นำพริกแกงใต้ผสมกับกะปินะครับเพื่อนๆ นำลงไปผัดในกระทะนะครับ ให้เขาหอม หยอดน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเติมเนื้อไก่ที่สับละเอียดลงไปผัดคลุกกับเครื่องแกงนะครับ กับกะปิ จนเขาสุกนะครับเพื่อนๆ หยอดน้ำลงไปเพิ่มนิดหน่อย พอผัดไปสักพักนะครับ สังเกตว่าน้ำจะเริ่มออกจาก ไก่นะครับ แล้วก็พริกแกงนะครับเพื่อนๆ เราจะผัดเขาไปจนแห้งนะครับ สังเกตว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆ คั่วกลิ้งก็คือจะทำให้คือการคั่วเขาจนแห้งนะครับเพื่อนๆ จนกลิ้งได้นั่นแหละครับ เมนูง่ายๆนะครับ เมนูนี้ทานกับไข่เจียวอร่อยฟินนะครับ ครับ พอเราคั่วเขาผัดเขาจนเข้าเนื้อดีกับพริกแกงนะครับเพื่อนๆ เราจะเริ่มทำการใส่ผักลงไปนะครับ นั่นก็คือใบมะกรูดนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับเพื่อนๆ ใส่พริกหวานนะครับ ใครมีพริกขี้หนูหรือว่าพริกสดสามารถเติมลงไปได้นะครับเพื่อนๆ แต่น้องเคนนี่ใช้พริกหวานนะครับ เพราะเครื่องแกงเขาก็ค่อนข้างเผ็ดและร้อนแรงอยู่นะครับ สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะครับเพื่อนๆ เริ่มเป็นคั่วกลิ้งไก่แล้วนะครับเพื่อนๆ อืม หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ได้ปรุงอะไรเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เมนูนี้ขอให้มีเครื่องแกงกับกะปิ เพิ่มเติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อย ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ก็จะอร่อยฟินนะครับเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟนะครับ เมนูคั่วกลิ้งไก่ ครับ เราจะทานคู่กับไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวเจียวเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เราจะนำไปจัดใส่จานนะครับ นำคั่วกลิ้งลงไปด้านบนนะครับ ตกแต่งจานพร้อมเสิร์ฟทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยฟินนะครับเมนูนี้ Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Hope to see you again next video. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. เคนนี่ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆของน้องเคนนี่ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัว say goodbye ครับผม